สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก หนึ่งสาม หนึ่งสาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ได้ได้จ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า